สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำเผ่า Saber นะครับทุกคน ซึ่งเผ่า Saber นี้เราต้องมี First of Darkness นะครับทุกคน แล้วเราก็ต้องมาตีรอนะครับ สถานที่ตีรอก็อยู่ประมาณแถวๆตรงนี้นะครับ เกาะครึ่งหนาวครึ่งร้อนนะครับทุกคนนี่ อันนี้หนาว อันนี้ร้อน โอเคป่ะทุกคน ตรงกลางเป็นน้ำ <laughs> ก็คือเกาะลงดันนั่นแหละครับ แล้วเราก็มาตรงนี้เลยแล้วเราก็ต้องไปตีรอให้ตายนะครับทุกคน แล้วเราก็จะได้ชิปมา1ชิปนะครับ มาดูว่าผมจะได้ชิปนั้นหรือเปล่านะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวลองไปตีกันเลยดีกว่า เราต้องใช้ First of Darkness นะครับทุกคนในการกดตรงสีเขียวตรงนี้นะ ผมจะกดแล้วนะทุกคน 1 2 3 ปุ๊บ นี่นะครับ มันก็จะเป็น First of Darkness บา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 นี่นะครับ นี่เพื่อที่จะได้อันนี้นะครับ ทุกคน โอเค ประมาณนี้นะครับ พอ First of Darkness หายนะครับทุกคน เราก็หาซื้อชิปนะครับ แล้วก็เข้ามาในนี้นะทุกคน โอ้โห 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 มันกระตุกกระตุกอะทุกคน เดี๋ยวผมอยู่ไหนบ้างอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะโอ้โห ผมลืมไปว่าบอสรอมันนี้นี่หว่า มันเร็วบอสรอมันเร็วนะครับทุกคน โอ้โห ผมว่าผมไม่ได้ damage หรอกเนี่ย วีเดี๋ยวโอ้โหทุกคน ขอตีตรงนี้ก่อนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่มารุช็อปเว็บจำหน่าย Robux สุดคุ้ม และบริการกดผล ลิงก์เว็บผมจะให้ไว้ด้านล่างนะครับทุกคน ร้านนี้จะมีบริการกดผลปีศาจมีบริการกดเพชร All Star แล้วก็มาใหม่นะครับทุกคนซื้อผลปีศาจด้วยระบบ auto ซึ่งเราต้องเข้าโลกเก่าก่อนนะครับ ค่อยมาซื้อนะครับทุกคน แล้วก็มีระบบฟาร์มเวลนะครับฟาร์มเวลให้นะครับมีมินิเกมที่ทางร้านฟาร์มให้นะครับทุกคนมี Blox Fruits มี King Peach แล้วก็ออกรสนะครับทุกคนไม่รู้อ่านถูกปะนะแบบนี้เพราะว่าผมไม่คุ้น ถ้าใครอยากมาเติม Robux หรือว่าให้ทางร้านฟาร์มแล้วก็ซื้อผลปีศาจก็มาเติมในร้านมารุช็อปก็ได้นะครับทุกคน แล้วทางร้านนะครับก็มีการเติม Robux นะครับก็มีระบบ UID Pass นะครับทุกคน แล้วก็เติม Robux ด้วยระบบอัตโนมัติเนาะแค่ใส่ชื่อแล้วก็จำนวนเงินนะครับแล้วก็สั่งซื้อสินค้าทั่วไปนะครับทุกคนมีระบบเติมเกม Free Fire มีระบบเติมเกมอื่นๆด้วยนะครับก็ใครที่สนใจนะครับก็มาเติมที่ร้านมารุช็อปได้นะครับทุกคนเดี๋ยวลิงก์เว็บแล้วก็ลิงก์เพจผมจะให้ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับมาเติมกันเยอะๆเด้อ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นช่องที่ 7 นี่เลยนะครับทุกคนนี่เป็นอันนี้เนาะที่เราจะไปทำเผ่านะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอไปแลกเผ่านะครับนี่การแลกเผ่านะครับ เราก็ต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่เราต้องมานี่ ผมไม่รู้นะครับว่าเผ่านี้มาทำอะไรได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะกดตรงนี้นะครับ1 2 3กดไปโอเคนะครับนี่มันก็จะมีที่ลงมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ลงมาตรงนี้นะครับนี่แล้วเรากดปุ่มตรงนี้นะแล้วก็กดจุดๆตรงนี้ไปแล้วก็เราต้องมีประมาณ 2,500 fragment นะครับถึงเราจะได้โอเค ผมไม่มีนะครับตอนนี้ผมไม่มีผมมีอยู่ประมาณ200เดี๋ยวผมขอซื้อแล้วกันเอา Robux ซื้อนะครับผมขี้เกียจไปลงดันนะทุกคนผมขี้เกียจไปลงดันโอเคได้แล้วยังได้แล้วนะครับเหลืออีก200 fragment นะผมก็จะซื้อนี้แล้วกัน ซื้อไปซื้อไป ผมได้มาแล้วครับ 2,855 fragment มันต้องใช้ประมาณ 2,500 fragment นะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะกดไปเลยโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เผ่ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนโอ้โหยิ่งช้าเลย <laughs> ผมชินกับเผ่านั้นมากกว่านี่นะครับเราได้เผ่านี่มามันก็จะมีอะไรไม่รู้ครับตรงคอเห็นนะทุกคนตรงคอนี่ไงเหมือนแบบว่าเราเป็นเราบอกอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ดิเขาเป็นอะไรเป็นไซเบอร์เป็นหุ่นยนต์อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะลองไป evo ดูนะครับถึงขั้นสุดท้ายดูว่าผมจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับทุกคนแล้วเผ่ามันดียังไงนะครับโอเคเดี๋ยวขอไป หาดอกไม้ก่อนนะครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ดอกไม้มาครบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเก็บไปโอเค flower 1 flower 2 2 3 ทำไมพูดไม่ชัดวะ flower 1 flower 2แล้วก็ flower 3นะครับทุกคนโอเคผมก็ต้องไปคุยกับคนนู้นเนาะเพื่อที่จะ evo เป็นขั้นที่2เรามาดูนะครับว่าขั้นที่2มันจะเปลี่ยนแปลงร่างกายของเราเป็นยังไงอาจจะเป็นหุ่นยนต์เลยก็ได้นะครับทุกคน <laughs> ซึ่งถ้าเราจะไป evo ขั้นที่3นะครับเราต้องมีผลปีศาจ1ผลนะครับทุกคนผมก็ไปตีโรงงานมาเมื่อกี้แล้วก็ได้ผลกากากมาแล้วนะครับ1ผลโอเคทุกคนนี่มันก็จะอยู่ตรงนี้ <laughs> วิ่งอย่างช้าเลยผมไม่ชินน่ะอ้าวใช่ปะตรงนี้อ๋อตรงนี้ตรงนี้ทุกคนตรงนี้ ทอล์กขอซื้อหน่อยครับโอเค500,000นะครับเราต้องมี500,000นะครับทุกคนซื้อไปเงินผมเยอะอยู่แล้วตอนนี้นะครับผมก็ evo เป็นขั้นที่2แล้วนะครับทุกคนขั้นที่2มันเปลี่ยนอะไรบ้างนะแล้วทุกคนขั้นที่2ตรงนี้มันหายไปแล้วอ่ะแล้วก็มันก็ไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคนตอนนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยทุกคนเอ้ามันอยู่ตรงไหนมันอยู่ข้างหลังตรงผมเหรอทุกคนผมไม่รู้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวขอไป evo ขั้น3เลยแล้วกันดูก่อนว่าเราจะได้เผ่ามาเป็นยังไงเราจะแปลงเป็นแบบว่าหุ่นยนต์เลยหรือเปล่า <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับจุดรับเคสนะครับเราต้องมาตรงต้นไม้ใหญ่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้แล้วเราก็จะไปตรงห้องลับนะครับห้องลับมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนี่มันจะอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นไงล่ะทุกคนนี่จำทางได้จำทางได้ <laughs> นี่นะครับแล้วก็คุยไปเรื่อยนะครับคุยไปเรื่อยคุยไปเรื่อยคุยไปเรื่อยเลยคุยไปเรื่อยเลยโอเคโอเคพอคุยเสร็จแล้วครับเราต้องไปหาผลปีศาจมา1ผลนะครับเดี๋ยวผมจะหาแล้วกันผมมีแล้วเอาไปเลยนี่นะครับทุกคนเราต้องเสีย2 ล้านบาทนะครับเพื่อซื้อเป็นไงเท่ไหมทุกคนเป็นไงเท่จัดจัดอี ไม่รู้มันทำอะไรได้นะครับเราจะมาดูนะครับว่าเผ่านี้มันดีอะไรยังไงนะครับทุกคนผมก็ไม่รู้หรอก <laughs> อาจจะบอกได้ไม่หมดนะครับนี่นะครับทุกคนนี่ทุกคนว่าสวยปะทุกคนว่าสวยปะตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าเผ่านี้มันทำอะไรได้ทุกคนถ้าใครรู้นะครับว่าเผ่านี้ทำอะไรได้ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยเลยนะครับทุกคนผมก็ไม่ได้อะไรเจาะลึกอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับนี่นะครับนี่แล้วเราก็จะกดตรงนี้เลข6ใช่ปะเลข6แล้วเรากดนี่สวยปะทุกคนสวยปะสวยจัดสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับผมก็ได้เผ่านี้มาแล้วเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนถ้าใครรู้ว่าเผ่านี้เป็นอะไรก็นั่นแหละคอมเมนต์ <laughs> สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ